เรียบร้อยแล้วเฮือนครัว มุง ต่อนอนอยู่พี่ จะเบิ่งรอบๆ หลังทางดังกัน เอาตอนแรกกะแถวนี้ก็สิมีหม่องนั่งดินอยู่ให้พี่น้องเลย เพราะว่าโซนแดงๆ เนาะ แล้วพอแล้วก็จูดทำความสะอาด จันบัดนี้เพิ่นได้มีรายชื่อไปฟ้อนรำนำหมู่ได้เลย ให้เพิ่นฟ้อนวิดบุญก่อนบัดนี้ จังได้ไปวิดบุญ จังก็พาไปส่งเสียเรียนว่ะ
เดือนหนึ่งหลายบ่ได้
เรียนพิเศษ เดือนหนึ่งตกอยู่ 480,000 มา ฟ้อน อ๋อ ไวดิมุงเลย ป้า แข็งแท้ นุ่งเสื้อแขนสั้น ส่งกระสั้นอยู่หลังคาผู้ละเฮ็ด เนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้าลุง มื้อนี้กะทางเฮา ฮะ ไผ บ่มา ดินอยู่วัดพู้น เบิ่งกะเจ้าต่อยอัน กะเจ้าอันตีกลองตุ้มตุ้มอยู่ มุงได้เนาะ ไวดิ
บ่มีบ่นั่นน่ะ ใส่น้ำมันโต๊ะหลังๆ
พร้อมมุง ทางพี่ก็เทคานได้ไวแท้เลย เดี๋ยวนะ สร้างมีจักคน สร้างมีสี่บ่ นี่เด้อ นี่เด้อ ไปทำพ่อคน
เทียมยังเนี่ย
เฮ็ดยัง แล้วก็บุด สบายดี
สบายดี ไปก่อนสบายใจ ช่วยซาไปมีเงินเนาะ ไปเงินไป
เอาสบายได้โทรบอกสบายค่ะ
ใช่
น้ำชาอยู่น้ำสบายตอนนี้นะ ไปกับผู้เนาะ
ข่อยว่ายังก็ยังหลายอยู่บ่ มันก็อยู่ที่ลำพานน่ะ ลำพานก็ยังเลยเก่าบ่
ต้องเด่นนั่นนี่ อาหารว่าง ตำกระปุ่นบ่ จะเป็นหยัง
แกงอัน แกงเลียน
แกงแลน
ใส่บด
แกงแลนใส่เห็ดบด
ขอตุลาไปเสือ
ตำบ่
ไปถ่ายคลิปจังบ่
ใคร แล้วอยู่น้ำสบายแล้วเพิ่นนะชวนมาเอ๊ะไว้เมื่อป้าว่าบ่เพิ่นน่ะดินอยู่ว่าเดินวัดนะ
มาพี่ไป
ลอยแล้วเงินครัว ลง ต่อนอนอยู่พี่ โอ้ คาราบาวในตู้แล้วพอเขาแซ่บไอ้ตู้ค่ะ เราส่งกินนี่บ่อยนะ ส่งกระซี ส่งเรียบร้อย ป้าพอเวียด รุ่นหมวกว่าใส่เสื้อแขนสั้นรุ่นแขนสั้นเคยนั่นเลย เอาเฮ็ดโอ้
ขันยามหนาว ไปตุ้มผ้า ยามฮ้อนไป
<laughs> ขึ้นหลังคา อ้าวตัวมันห่อนกาพิลึกพิโดไอ้ตัวสามต้นนี่เฮ็ดได้พอ ด้วยมันบ่มันเดือดติ
หมู่หัวมันใหญ่โพด
แม่นละ
เกินไปทางหน้า นั่นก็ไปจักคืนเนี่ย
ซื้อกระแพงติ
เกี้ยนแล้วเขาเกี้ยน
ถูกไหม
ชื่อไม่ได้ไปจักชิบเอา
ฮะ
ชื่อไม่ได้ชิบ
เติมสักชิบ บ่2 เมตรเป๊ะนะแบบให้เกินหน่อยนึงเราอะ <laughs> คนบ่พอดีเราอะ เอาดีนะฮะเอ้ย แหลดลายตาลายยิ่งกูถือทวดแม่งนะ เออ เนี่ยเกือบข่อยดิบ่ เกือบนานเกือบแปรดิ ห่วยมันสิละลายออกว่าได้ดิ
แต่คุยรุมมาเทแม่คุณเข้าเลย มาจะเศร้าหัว อะไรเทค
เพราะว่าส่วนชาววันหยุดช่วงปีมันช่วงบุญกะเขาก็มีหมองหนึ่งเข่าห่มเห็นได้เนาะ
โอ้ก็มีอยู่แล้ว
พระ
หักศิลานี่นึงข่อย
อะไรยัง
ศิลาเนี่ยมันหล
เจ้าก็มานึงออกไปหนึ่งผู้
ำบ่
ผู้เจ้าเคี้ยวอยู่บอกทั้งหลายเจ้าผู้
ข่อยเห็นเงินงามแล้ว ข่อยเช็ดได้ดี โอ้ย เราแม่ตังลำนะ มาหัวไปพื้นมันนี่แล้วหมายมันคน
ว่าถ้าว่าหนึ่งท่านน่ะบ่ดำปานใดใส่ฟืนนั่นนั่น
โอ้ยยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่แล้ว
มีตุลา ไปเด้อตู้เด้อ
ไป
โดยฮิปดีได้ดิกะ
อยู่
เนาะ
นี่นะวงลายซ่อนอยู่
หลายซ่อนกับบ่เบิ่งนะ ยังกระติกยังไงนี่นะก็ต้องก่อน
ที่น้ำก้อนเนี่ยเพิ่นไปซื้อกินนี่ว่าเมื่อบ่อ่านคือของมีสุดนะ
กูตั้งไว้ที่
มาได้กับ
แล้วก้อนก็เจ้าบ่มาส่งหรือว่ามันบ่ได้บ่ทัน มันอากาศมันร้อน
ปลาเดียวนะนั่นนั่น จีนใส่แข่งสิ อ้าวแม่เริ่มจะจบแล้วแกนะเอาคำแค่นี้
แกงอย่างนั้นน่ะ เอาหมดขบขาว หมดขั้นลายดิ เห็นเจ้าเจ้าหนึ่งแบบซี่หันสิหน่อยแถวอันแถวนี้กระดามวัดนี่ ใส่ฟืนได้เขาใส่ฟืนนั่นมาวัดฟืนนี่มันถ้าหนึ่ง บัด
น้ำน้อยคนเนาะ
อืมดีแล้ว
เอาใส่อีกหน่อยนึงเผื่อเฮ็ดเผื่อหยัง มันเปื่อยลง
แกงเห็ดบด
ใส่เลข
เนี่ยเจ้าต้องแยกออกมาจากนี่หน่อยนึงมันอูดอันนี้จะ อูดผาเจ้า
แต่กันยังออกมันห่อนอยู่
สิยิงกันแล้วมันนี่เด้อเจ้านี่ ใครอยู่ห่มระบาดนี่
ไล่ไปสามรอบ
มัน
ไปแล้วมันหันมา บัดเรือ บัดมาตอนที่ว่าเลยอ้าว
<laughs> โอ้ พอจะมาชีต้องชุ่มช่วง เพิ่งพอ นี่เราสิก่อยปูนเทคานบ่นี่นะ เทแล้วบ่ล่ะ สิก่อบ่ เออบอกในเฮือนหายชิ้นเอาไข่เมื่อแกได้ไหมเอามาให้เบิดน่ะ อันนั้นบ่ได้พอเลย บอกในเฮือนเฮาน่ะ
ยังบ่
ยังตุ่ม ข้างตุ่มเลย โอ้ยมันเกือบร้อยมันจะ
ปืนเจ้ามันเพื่อนกันมันจะแรงพอผมจะมา ปืนเจ้ามาแก
แกมาใส่บ่ได้ เดี๋ยวหัวไปเพี้ยได้อยู่ในเนาะ เครื่องสาม อยู่รูมหนึ่ง เอ้า ไปไปนะ ลงมาดูลงไป เสื้อผ้าไปนะ
เสื้อผ้าสบาย เอาให้
เออลงมาลูกลงลงเขาห่มมาลูกไว้ แล่นแล่นแล่นเขาห่มลงไปตู้พู ต้องให้ไผต้องให้ตู้บ่ เออ นุ่งได้บ่มึงดูค่ะ ลองดู มาห่มไป ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ยังมาหลัง มันขึ้นชิ้นบ่ขึ้น อันนี้ก็เอามาให้น้องค่ะ
น้องตัวลุงได้บ่
เขายังบ่ได้ให้เขาลงเขายังบ่ได้มา
นางบูเต้ย สบายดี เดี๋ยวปอปิดปิดปิดอยู่นะ หอนแหงมันสากมันขึ้นหลังคาพุ่น ทางมาหักเพิ่นยังคักเนาะบ่ลงฮอดเสื้อแขนยาวส่งแขนยาว หมวกก็บ่ใส่อีก แหมไปเพี้ย โอ้โห ไปตาไปเอาห่อว่าซะเลย จะเบิ่งรอบๆหลังทางดังกัน เอาตอนแรกกะแถวนี้ก็สิมีหมองนางดินอยู่ให้พี่น้องเลยเพราะว่า ส่วนแดงๆเนาะแล้วพอแล้วก็จูดทำความสะอาด ขี้ดอกขี้เหงื่อ น้องพิงมากเลยนะขึ้นดินอยู่เพื่อนเล่าอย่างนั้นนี่ นี่จะเป็นเพื่อนพี่น้องเนาะ พี่น้องเพื่อนป้าลูกสาวของเรา น้องพี่เพิ่นยังไม่ได้ยิงแผนไม้โซล่าเนาะเพราะว่าตอนนั้นจางเรือนหลังนี้เป็นเฮ็ดอยู่เลยสิมายิงได้ยามมันเกะกะ เนาะ เป็นด้านทางข้าง มันดัง หอน เป็นทั้งหัวมังนอนทั้งนี้ เงียบช่วงนี้ก็คนไปให้มื้อหน้าไปพี่น้องเอ้ย ยังบ่ใส่บานประตูทางนี้ ไม่นี่แกมันแล้วทั่วเลยทั้งพอแล้วก็สิเอาไป มือให้มาหน้าเบิดเลยแถบนี้ เพราะว่ามันสิได้แปลนแถบทางหลังนี่ มาเนาะ ก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องไอ้ทางดัง ด้านทางดังทางสกุลกะอยู่เฮือนของแม่ตู้คือเก่าบ่นี่ ยังบ่ได้ออกไปเวียกเนาะ หอนเกลือแตกเกลือแตนพ่อพี่น้องเอ้ย ทางเฮากะสิ มาตอบคำถาม FC ที่เพิ่นถามมาเรื่องเฮือนแม่ตู้เด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเอ้ยเนาะ มี FC ท่านหนึงเพิ่นเราถามมาเนาะเพิ่นว่า ทางสบุนได้ออกซอย เฮือนแม่ตู้นี่เท่าไหร่ ตอนนี้ทางสบุนยังบ่ได้ออกซอย จักดีเนาะเพราะว่าทางเฮากะ บ่พอสิได้ออกซอยเพราะว่าเงินเดือน YouTube กะแต่ละเดือนก็พอได้แต่ค่าเรียนน้องพิงแล้วก็ค่านมเนาะ ค่านมลูกมันแล้วก็การกินการอยู่แต่ละมื้อแต่ละวันแหละ แต่ก็ มีแต่ทางสวายกับหน้าเตียงเพิ่นได้ เฮ็ดไปก่อน แต่ว่าทางเฮาหันตอนนี้หันยังบ่ได้ออกซอยเพิ่นจักกีบเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีแต่เฮาเข้ามาคือว่าคือสบุญนี่ สิ ในอยู่ในกินเนาะแต่ละมื้อในอยู่ในกินที่สบุญซื้อมาให้ทางแม่ทางหยังแหละ เวลาในกบในกินหรือว่า ดื่มน้ำในหรือว่าของใช้ในเฮือนในวัดในซ่านี่สิเป็นทางสบุญสิรับผิดชอบเกี่ยวในอยู่ในกินเนาะเพราะว่าแต่ไรมากให้พี่น้องเอ้ยเป็นกับข้าวกับน้ำสามเวลาแล้วก็ซื้อมาอยู่ซุมื้อเนาะผมบ่ซื้อตอนเช้าก็เป็นตอนแลงซื้อมาให้ทางพ่อกับแม่ในเฮือนในซ่านี่ในอยู่ในกิน กะ ได้ ซื้อซัมพอมีแหละเนาะค่ะพูดถึงว่าซื้อจนเป็นบ่อยากพุ่นแหละแต่กะบ่แม่นว่าปานนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้อซัมพอมีสิ้นขายคือว่าเป็นเกี่ยวกับสิ้นบกสิ้นหมูก็ซื้อโลนึงหรือว่า2 โลมาไว้คือสร้างเพิ่นว่าเฮ็ดแบบนี้ก็ไปซื้อมาไว้ให้เพิ่นเนาะโดย กะสิประมาณนี้เด้อป้าลุงเอ้ยกะจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณที่เพิ่นได้ถามมาเนาะโดย ก็พาไปเบิ่งน้ำทางสร้างคือเก่าคือเดิม ยิ้มมันบั่นเลย โอ้ถ้าจองได้มาคนเนี่ยก็ใช่เอ้ย จองมาคนเลยลูก โอ้ย แกง เห็ดบดโอ้ยพี่น้องเอ้ย ใช่ ไป คนมาแพง คนคอยคนได้หมอขบน่ะเป็นจางนี่ตาเคียวให้ตัวรถ โอ เค บัดสิปงจังพึกอันน่ะพักนั่งตู้ใส่ เนาะ เตยใส่เลยค่ะ ใช่ไหมอ่ะป้าจะถามนี่ มาห่มพี่มาห่มพี่ เอาไว้เอาไว้ แดดร้อนนี่ จะถามเรื่องการเฮียนนี่ มาแต่ไส
มาแต่วัด
<coughs> มาแต่วัด โอ้ไปซ่อมพ่อนอยู่บ่ซุมื้อนี่
ก็ซ้อมอยู่
ซ่อมอยู่
โดย
ได้เสื้อขาวนะ
ยัง
ยังบ่ได้ เอาเสื้อขาวแบบใด
เสื้อขาวแบบมันเป็นสีขาวดัวเลย
เสื้อขาวยืดธรรมดาบ่
คล้ายๆแบบ
โอ้ ได้ไล่ได้บ่ตอนนี้นะ
ยัง
ไผสิพาไปซื้อ
พออายุเราสิซื้อมาขาย
ตัวหนึงเท่าไหร่
ตัวละ25,000
ตัวหนึง25,000
โดย
วันนี้ทางมีตู้วันนา ใจดีนั่น ตู้ที่เชิญชื่อที่ให้เจ้าหันเพิ่นให้ถามเจ้า ถ้ามีตู้ชี ส่งเจ้าไปเรียนอยู่ซิโนหรือว่า เจ้าอยากเรียนอยู่บ้านหรือว่าอยากไปเรียนอยู่ซิโนหมองไอทิศก็ให้ถามเจ้าก่อนมีตู้ว่า จะไปเรียนอยู่ไส
คือเฮานี่อยากเรียนอยู่ซิโน
อยากไปเรียนอยู่ซิโน
โดย
แต่โรงเรียนอยู่บ้านเฮานี่เป็นจังได
แล้วมันเป็นแบบมันบ่เป็นปานใดนะ
ตอนนี้อ่านได้อยู่บ่อ่านได้เขียนออกอยู่บ่
อ่านบ่เป็น เขียนบ่เป็น
ว้ายห้องไร
ห้อง ป.4
ห้องประสู ห้องประซีแต่ยังอ่านได้เขียนบ่เป็นอยู่อ่านบ่ได้เขียนบ่เป็น
โดย เพราะว่าครูเฮาก็มันขาดเรื่อยแบบมันบ่มาหั้นนะ
มันบ่มาเพิ่นบ่มาเชื่อ
โดยเพิ่นบ่มาลืม
เป็นจังไดเป็นจังขาเป็นค่าเวียกค่าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายสิบ่
บ่จัก
เพิ่นบ่ค่อยมาสอนบ่
โดย
เออ ทางครูประจำห้องของเพิ่นเพิ่นก็อาจสิค่าเวียกเพิ่น แต่ว่าโรงเรียนอาทิตย์หันเจ้าต้องได้ห่อข้าวไปเองแล้วก็เฮ็ดกินไปแต่เฮือน
โดย
แต่ถึงเวลาป้าก็ไปส่งเจ้าก็ส่งน้องพิงพร้อมกัน แต่ตอนแรกป้าก็ไปหับมาพร้อมกัน
โดย
แต่ว่าให้บิดบุญก่อน บิดบุญแล้วป้าสิไปแล่นเรื่องให้ทางแม่อ้วนถามให้แล้วหรือว่าแม่ทองอะไรสะทองเพิ่นถามให้ว่า เพิ่นหับตลอด เพอโรงเรียนเพิ่นเป็นโรงเรียนจีนแต่มีอยู่สามภาษา มีภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาลาวเพิ่นสิสอน ถ้าว่าเฮาเรียนทั่วไปธรรมดานี่ เดือนหนึ่งหัน ก็บ่แพง แต่ว่าถ้าไม่เรียนพิเศษหันตกอยู่เดือนหนึ่ง480,000แต่เจ้าถามแม่เจ้าก่อนว่าแม่เจ้าสิรับหนึ่งข้าวให้เจ้าทานบ่ตอนเช้าไปเมื่อสู่ป้า
โดย
แต่แม่เจ้ารับปากจังไป หนึ่งข้าวก็ได้หนึ่งข้าวเอาได้เฮาไปซื้อจามเอาซื้อจามหรือว่าซื้อสิ้นแห้งมาเวฟเอาตอนเช้าพอได้กินแต่ คาบเที่ยง
โดย
เนาะถ้ามีตู้ว่าถ้าว่าเจ้าว่าตกลงสิเฮียนมีตู้เราสิส่งให้เจ้าไปเฮียน ให้ป้าเป็นคนเก็บเงินให้แต่ละเดือนให้ป้าเสียให้ เออ มีตู้ใจดีที่ซื้อที่ให้เจ้าอะไรเพิ่นก็ได้เห็นคลิปเจ้าแล้วที่ ใบตะดินขอบทองไล่ เนาะ ถามมึงได้ก็ถามเจ้าว่าได้ไปอยู่พุ่นหมู่ใหม่บ่ได้มีแต่อาทิตย์เด้เป็นหมู่ก็เออน้องเปียวเด้โรงเรียนเดียวกับน้องเปียวล่ะ มีบ้านเฮาเนี่ยมี อาทิตย์แล้วก็ลูกครูปานคนหนึง แล้วก็ เปียวเอเบลอยู่หั่นน่ะ ก็มีอยู่ สี่คนห้าคนทั้งเจ้าได้ก็มีได้คนบ้านเดียวกันเนาะ ว่าเจ้าสิจะไปพุ่นก็ให้บิดบุญก่อนเพราะว่าแต่จริงหันเพิ่นอยากให้ไปสมัครมื้อวันจันทร์ แต่ว่าพอว่าเจ้าได้สมัครเข้าไปพอดน้ำหมู่แล้วให้เจ้าพอดให้มันจบงานบุญตัวนี้ไปก่อน เพราะว่าเจ้าได้เข้าคณะน้ำหมู่แล้วได้มีชื่อรายชื่ออยู่ในงานบุญแล้ว ก็ ถ้าเข้าไปวันจันทร์นี่ก็บัดมื้อวันพุธเป็นมื้อบุญแล้วสิได้หยุดมันก็มันเจ้าก็สิบ่ได้ซ้อมน้ำหมู่อีก มีแต่วิทย์บุญนะป้าสิพาไป เด้อ
โดย
จะดีหรือว่าสิไปดีว่า เพิ่นเว้าภาษาจีนซะได้ ไปฟังออกบ่ไม่ชิบชิบชิบเลย <laughs> เออแต่ว่าป้าก็อยากให้เจ้าไปเรียนอยู่พุ่นแหละแต่ว่า ก็บ่มีเงินหั้นแหละว่าตรงๆให้พี่น้องเอ้ยเฉพาะน้องพิงคนเดียวก็ยังสิบ่เกือบบ่รอดได้เนาะ เลยวันนี้ทางแม่เพิ่นเสนอมาเพิ่นก็ฮักน้องลำไส้แพงเพิ่นน่ะเนาะ ฝากขอบใจแม่ตู้ในละที่เพิ่นสิส่งเสียเจ้าไปเรียนที่เซโน
ขอบใจพี่ตู้หลายๆเด้อที่พาน้องรับทรายไปเฮียนน้องรับทรายก็ดีใจที่สุดเลยเด้อให้แม่ตู้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุ
เนาะดีใจซำใด
ใจที่สุดเลย
ดีใจสุดเลยเพราะว่าจะไปเป็นคนพาเซโนแล้วบัดนี้เนาะ ตั้งใจเฮียนได้เหรอบ่แม่นว่าไปเรียนอาทิตย์หนึ่งมื้อหนึ่งได้หยุดบ่เอาได้ นะแต่ก็บิดบุญพุ่นบิดบุญในถามแม่เจ้าก่อนว่าแม่เจ้าหนึ่งข้าวทานบ่เพราะว่าป้าหั่น ได้อยู่จะไปนำก็เพราะว่าแต่ละมื้อป้าก็นึ่งข้าวอยู่ได้แต่ว่า ทำเจ้าบ่อยากนอนมื้อนอนนำป้าก็นอนอยู่พี่แต่ตอนเช้าให้แม่ขึ้นไปส่งให้แต่ก็ห่อข้าวไปกินนำ ใส่สิ้นเฮาธรรมดาเนี่ยสิ้นเฮาธรรมดาเสื้อขาวแล้วก็เป๋าปึ้มโซเฮาเคยไปเรียนทั่วไปเนี่ยถือไปนำเท่านั้น ไปเรียนเบิ่งคนนะถ้าว่าอยู่ได้กะแม่เราก็ว่าให้เจ้าเรียนเลยไปขึ้นมอก็จังว่ากัน สิมาเรียนอยู่วันพีนได้สิไปบ้านทางแบงกะจังว่ากันแม่เราวะ เออ หน่อย ไปฉัน มาบอกน้องน้ำชายไว้ก่อนให้เพิ่นทำใจไว้ก่อน <laughs> ว่าสิไปหรือบ่ไปเนาะ เรื่องการเรียนของเพิ่นให้พี่น้องเอ้ยแม่ตู้ว่าสิส่งเพิ่นไปเรียนอยู่เซโน ตุลาเอ้ยหลานสาวจะไปเรียนอยู่เซโนอะไร
ดีแล้ว
เดี๋ยว
เรียนโน ไปอยู่บ่อยู่ไปอยู่บ่
ตอนแรกว่าทั้งคู่เพิ่นว่าให้ไปฝากเมื่อวันจันทร์วันนี้เพิ่นได้มีรายชื่อไปฟ้อนรำนำหมู่เลยให้เพิ่นฟ้อนวิทย์บุญก่อนบัดนี้ จังได้ไปวิทย์บุญจังเพิ่นไปฝากบัดนี้ ก็เสื้อเฮาธรรมดาบ่ได้ซื้อชุดนั้นเพิ่นดอกเสื้อเฮานุ่งเสื้อขาวชิ้นธรรมดานี่ แม่ตู้สิ พาไปส่งเสียเรียนว่ะ
เดือนหนึ่งหลายบ่ได้
เรียนพิเศษเดือนหนึ่งตกอยู่480,000แม่ตู้สิให้น้ำลานมาจักอะไร
ว้าว
<laughs> คือกับแมวว่าแท้จ้า
เอาดีใจเนาะ อยู่มีผู้ชงไปเฮียน <coughs> เนาะชาย
เออแม่ตู้คนเก่าอันแหละที่ส่งคนไป
มันก็ดีแล้วอ่ะหาดีซะได้
เออ แต่ว่าแม่ตู้เราว่าให้ถามน้องน้ำทรายก่อนถ้าน้องน้ำทรายไปแต่แม่ตู้จังได้ฝากเงินมา เอาแม่น้องน้ำทรายตัดใจว่าบ่ไปแม่ตู้ก็บ่ฝากมาได้แม่ตู้วะ เอา อ่ะเนาะทางสร้างเพิ่นก็ ยังบ่หยุดกินข้าวกินน้ำเลย <laughs> เอิบเอิบแล้วทางนั้น ป้าสันโอเคพ่อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามารับชมคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบได้กับพ่อข่าวโฆษณาเนาะขอขอบคุณขอบคุณป้าลุงดาลาย ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแห่งใจตลอดมาตลอดไปเนาะ คลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดี